องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการและกองทัพเรือ ได้จัดงานพิธีเปิดการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัล รำลึกเหตุการณ์ รศ. หนึ่งร้อยสิบสอง ปราการเวลา The Theatre ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการทางด้านประวัติศาสตร์ ณ โรงละครกลางแจ้ง ป้อมพระจุลจอมเกล้า ซึ่งจะจัดแสดงขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแบ่งการแสดงออกเป็น ห้า องค์ได้แก่ องค์หนึ่ง ปลุกเรือให้มีชีวิต องค์สอง ที่ตรงนี้คือทะเลทั้งหมด องค์สาม ปฐมบทชีวิต องค์สี่ ปราการสยาม รศ. หนึ่งร้อยสิบสอง สู่การพัฒนา และองค์ห้า สมุทรปราการแห่งประเทศไทย บอกเล่าเรื่องราวของสมุทรปราการเมื่อครั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยผู้ชมได้รับทั้งความสนุกสนานซาบซึ้งฮึกเหิม ครบทุกอรรถรส รับความสุขกลับบ้านกันทั่วหน้าครับ
วันนี้เป็นรอบนะคะ ถือว่าเป็นรอบซ้อมใหญ่ของเราแล้วกันนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนมาดูด้วยนะคะ ก็ปราการเวลาค่ะ วันนี้ก็เราก็ได้ทำงานมาจนถึงต้องถือว่าวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ กับ ทุกๆฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆในโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งก็เหน็ดเหนื่อยกันมากสำหรับปราการเวลานี้นะคะ โรงเรียนหลายๆโรงเรียนในพื้นที่เรามาร่วมงานกันรวมทั้ง ทหารเรือนะคะ หน่วยงานทหารเรือต่างๆ ที่มาอยู่ในการแสดงของปราการเวลาวันนี้นะคะ วันนี้ทุกคนพร้อมค่ะ พร้อมที่จะปราการเวลาที่จะพาย้อนเวลาไปกันแล้วนะคะ
ไฮไลท์มีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์จริงๆไฮไลท์ที่นี่หรือที่เรายืนอยู่นี้ที่พี่เคยบอกว่าเวลาที่เราดูเรื่องนี้ปราการเวลาย้อนเวลาด้วยกันไปแล้วเนี่ยเราอยู่ในสถานที่จริงเนี่ยค่ะทุกอย่าง มัน มันจะมีความรู้สึกนะคะที่ เราเราย้อนเวลากลับไปจริงๆกับตรงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งเพลงปราการเวลาที่ ผู้กำกับเองพี่ก็บอกว่าอยากจะได้เพลงเพลงนี้ผู้กำกับเองก็แต่งเพลงนี้เลยภายในสองวันเพื่อที่ให้รู้สึกว่ามันน่าจะมีเพลงที่บอกถึงบอกถึงว่าปราการเวลาคือป้อมที่พูดถึงฉันจะป้องกันตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ป้อมพูดแบบนี้แล้วเรามานั่งอยู่ในป้อมจริงๆก็หมายถึงไม่ว่าวันนี้เวลาที่เราย้อนเวลาไปด้วยกันดูละครวันนี้แล้วเนี่ยวันนี้เขาก็ยังเป็นป้อมที่จะดูแลเรื่อยไปนิรันดร์มันจะเกิดความรู้สึกที่รู้สึก ไม่ทราบนะคะสำหรับพี่นั่งอยู่ตรงนี้มาที่นี่ทีไรที่ป้อมพระจุลจะมีความรู้สึกที่คิดถึง องค์รัชกาลที่ห้านะคะทุกครั้งที่มาที่นี่ เป็นสถานที่ที่นี่ที่เรารู้สึกเป็นที่ ในความรู้สึกพี่อะ วันนี้ไม่ได้คิดเลยนะคะว่าจะมีมาแบบจนล้นนะคะ วันนี้เติมไป สองร้อย ที่นั่งแล้วนะคะ วันต่อๆมาอีกเช่นเดียวกัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยก็อยากให้มากันอีกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนกันเยอะมากแล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยากให้ พี่น้องสมุทรปราการหรือคนที่อยู่ใกล้นะคะ จังหวัดนี้มากันอีกเยอะๆค่ะนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดนะคะในการเทิดพระเกียรตินะคะ เอ่อ แล้วก็รำลึกถึง เอ่อ รัชกาลที่ห้า และเทิดพระเกียรติขององค์รัชกาลที่สิบของเรานะคะ เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษานะคะ เจ็ดสิบสองพรรษา ก็ขอบคุณมากๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคน พี่ๆทุกคน น้องๆทุกคนที่ได้ ส่งข่าวสารนี้ไปจนให้ถึงทุกคน แล้ววันนี้เราจึงได้รับการที่ถือว่าตอบรับ ได้ดีพอสมควรเลยค่ะ
เลยทางด้านน้องเพลงล่ะคะเห็นเป็นไงบ้างโปรเจกต์นี้ของคุณแม่สำเร็จแล้ว
ค่ะ ก็แค่มีผู้ชมมาในวันนี้ก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเพลงไม่อยากให้หลาย ๆ ท่านพลาดนะคะ เพราะว่า แทรกซอดด้วยประวัติศาสตร์นะคะแล้วเพลงเชื่อว่าเป็นน่าจะเป็น
ประวัติศาสตร์
theater ที่
Theater
ที่ที่น่าจะครบ อยากให้หลาย ๆ ท่านไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเรายังจัด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่อยากให้ ท่านผู้ชมพลาดเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มา